แฟนหนุ่มมีงง เธอคนนี้อินละครจัด ติดอารมณ์ร้ายกลับบ้าน มารับบทบาทสุดท้าทายในละครเรื่องใหม่อย่าง โฉมโฉด นางเอกสาวพิมพิมประภาออกปากยอมรับว่าเคยอินกับบทบาทที่ได้รับ จนติดอารมณ์กลับบ้านไป ทำเอาหวานใจออกอาการงงเลยทีเดียว แต่งานนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะกระทบความสัมพันธ์ เพราะได้มีการอธิบายให้แฟนหนุ่มเข้าใจเป็นอย่างดี บางทีกลับมาจากกอง ความที่เราอยู่กับตัวละครทั้งวัน ก็จะรู้สึกไม่ค่อยดี ดาวดิ่ง ต้องคอยเตือนตัวเองว่าตอนนี้ฉันคือพิมพิมประภาแล้วนะ แล้วก็มีเพื่อนๆคนรอบตัว รู้สึกว่ามันเหมือนมีมวลอะไรบางอย่างที่ติดตัวมากับเรา เลยต้องทำอย่างอื่นที่มีความสุข เพื่อล้างตัวเองออกไป แต่ก็จะมีแบบเลิกกองมาดึกมากเหนื่อยมากๆ แต่เรานอนไม่ได้ หลับไม่ได้ เหมือนมันมีความเครียดสะสมเข้ามา กับแฟนเขาอาจจะไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ว่าทำไมวันนี้ดูขุ่นมัวจัง ซึ่งบางทีเราอาจจะโดนตัวละครที่เราอยู่กับมันมาทั้งวัน เหมือนยังมีมวลตรงนั้นอยู่ เขาเลยมีความงงๆว่าเป็นอะไร หลังๆเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจ และพยายามออกจากตัวละครให้ได้เร็ว เคยถึงขั้นทะเลาะกันไหม ไม่เคยนะ ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าตัวละครจะไม่ออก โชคดีที่เรายังดึงตัวเองกลับมาได้ ออกจากตัวละครนั้นมาได้แค่มีครั้งแรกๆที่เขาจะงงๆ ทำไมเราดูเหมือนไม่มีแรง เรื่องนี้มันเหมือนดึงพลังของเราจากตัวออกไปหมดเลย พอกลับมาเรารู้สึกเหมือนวิญญาณหายไป เขาก็ไม่เข้าใจทำงานอะไรมันถึงหนักขนาดนี้ เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ